ว่าเอออะไรอย่างเงี้ยอย่างของอย่างของที่
พันนี้
นกเงือก
เออ
อ่าครับ
มีที่โซนจังหวัดไหนมั่งสิลักษณะเด่นเขามีอะไรอะไรเงี้ย
เออมีมีมี อันนี้ที่พี่เอกเจอที่วัดก็เข้าอยู่ใช่ไหมล่ะ
หัวขาวหาง
งั้นงั้นก็ต้องเดี๋ยวเอา
เออ
ขาวตัวไม่ใหญ่มาก
ภาพของพี่มาประกอบด้วยนะ
ฟุตกว่าๆสองฟุต
ที่เราเจอกันวันนี้คือ
ตัวของพี่เอกที่พี่เอกเจอคือตรงนี้ใกล้ๆเลย
ครับ
ไม่เดิน
ใช่ไหม
อืม
ลงไปเดินลงไป
เดินลงไป
อ่ะไม่พี่
แล้วมันบิน
ที่วัดก็มี
พี่เอกเห็น
ข้ามหัว
วัดที่วัดก็
ในระยะใกล้
เห็นเห็นใกล้ใกล้มัน
เข้าบิน
ในระยะใกล้ซึ่งพี่เอกเห็นตัวนี้ก็คืออันนี้ใช่ไหม
เดินผ่านมาเนี่ยเห็นชัดชัดเจน ใช่ชัวร์
สามหกหกซึ่งความเป็นไปได้ก็ว่าใช่เนี่ยก็คือ มันมีที่ป่าที่นราธิวาสด้วย
อืม
เออ
อ๋อ
อ่าเนี่ย
ครับ
ขนาดตัวมันไซส์
ตอนนี้ไม่มี
อ่า
ไซส์ใหญ่เหรอ
ไซส์เก้าสิบเซน
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เก้าสิบเซนคือความยาวตั้งแต่ปลายปากถึง
อืม
ประมาณนี้เองไม่ใหญ่มาก
โคน
หาง
อ่า
ครับ
ของปลายถึงปลายหาง ส่วนตัวของพี่ศิลป์
เออ
ของพี่ศิลป์ที่เจอดูรูปของพี่ศิลป์อันนี้ชัวร์ พี่ศิลป์ที่พี่ศิลป์เจอเนี่ยที่คีย์ได้ก็คือมี ลักษณะเนี่ยคือเจอนกกก เพศผู้
นกกระหัง
ชื่อเดียวกันอ่ะ
นกก นกกระนกกกหรือนกกระหัง
ชื่อเดียวกันเออตัวเดียวกัน ก็คือของพี่เอกเออของพี่ศิลป์ที่เจอเนี่ยจากจากในกล้องก็คือมี ลักษณะตรงนี้เป็นสีดำ
เขาเรียกหงอนหรืออะไร
ๆหงอนแล้วก็ตรงนี้ด้วย
พันธุ์นี้น่าจะใหญ่สุดเลยมั้ง
นอพี่นอนอ
ไม่ใกล้เคียงกับพันธุ์นี้ แล้วก็ดูจากแถบหางเนี่ยใช่ก็คือเป็นนก
เจ้าพ่อปืนนะ
นกกก
อืม
ความยาวความยาวร้อยยี่สิบสองเซน
สามเจ็ดเจ็ด
แล้วเวลา
จาก
ที่นี่
บินก็จะเห็น
เสียงเนี่ย
สามเจ็ดเจ็ดที่นี่มี
ปีก
อ่าใช่
ป่ะ เฮ้ยที่นี่มีสามเจ็ดเจ็ดเหมือนกันเนี่ย
จากบิน จากภาพของพี่หนึ่ง
อืมสามเจ็ดหก
ครับ
ก็จะเห็นเส้นเนี่ยคาดปีกอย่างเงี้ยก็คือใช่
อืม ครับ
เป็นนกชนิดนี้ เสียงเสียงที่เราฟังมันก็ใช่อยู่แล้วอะ
อืม
ใช่ปะมีเสียงอันนี้แล้วก็เสียงเป็นกกเนี่ย
อ๋อนี่ อะไรเนี่ย ตัวผู้ตัวเมียน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ
ลักษณะตาสีอะไร
ลักษณะอ๋อ
ใช่
ตัวเมียตาสีแดงตัวผู้ตาสีขาวเหรอ
ตัวผู้ตาสีแดง
เอ้ยตัวเมียตาสีขาวตัวผู้สีแดง
ตัว
โอ้
อือหือ
แล้วก็ของโอ
ตัวของโอ ของโอเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้